จะพาทุกคนมาทำบีทเพลงธารารัตน์ของพี่ YOUNGOHM กันนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาเริ่มต้นเลยเนาะ มาที่ปุ่มบวกเลยค่ะ อันดับแรกขวามือด้านบนติ๊กนี่ก็จะเป็นหน้าต่างแท็กของดนตรีนะคะ เราก็จะไปที่กีตาร์ก่อนเนาะ นะไปกีตาร์ก่อน ไหนล่ะ ไปที่ smart guitar เลยปุ๊บ ได้แล้ว ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แต่ขอเพิ่มแสงแป๊บนึง รู้สึกว่าจอมันมัวไป คอร์ดที่เราจะใช้วันนี้คือมี 4 คอร์ดนะคะ คือคอร์ด A minor คอร์ด D minor 7 คอร์ด G และคอร์ด C นะคะ โอเค แพทจะพาทุกคนมาเปลี่ยนคอร์ดกันเนาะ ให้ทุกคนคลิกไปที่ปุ่ม volume ข้างบนก่อนเนาะ ปุ๊บ เพื่อหาดู autoplay ต่อไปคือคลิกไปที่ปุ่มตั้งค่าขวามืออีกปุ๊บ เลื่อนไปที่คำว่าแก้ไขคอร์ดด้านบน ปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าต่างคอร์ดต่างๆให้เราเปลี่ยนได้นะคะ นี่เยอะแยะเลย แล้วก็หาคอร์ด A minor ได้แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้น คอร์ดที่2 คอร์ด D minor 7 ต่อไปคอร์ด G ต่อไปคอร์ด C ได้แล้ว โอเค ได้คอร์ดที่ต้องการ 4 คอร์ดแล้ว ต่อไปนะคะ ตัว autoplay เนี่ย เป็นตัวเล่นอัตโนมัติให้เราเล่นแบบว่าเพิ่มจังหวะให้เราได้ แบบว่าแบบเนี้ยแต่แพทรู้สึกว่าจังหวะมันเร็วไปเนาะ เรามาปรับจังหวะให้ช้าลงนิดนึงเนาะ คลิกไปที่ปุ่มตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ ไปที่คำว่า Tempo เลื่อนลงมาค่ะ ให้เหลือสักประมาณ 100 พอดี แพทว่า วันนี้นะคะแพทจะปรับไปที่เลข2เนาะ จังหวะน่าจะเข้ากว่าโอเค เรามาเริ่มอัดกันเลยเนาะ คลิกไปที่ปุ่มสีส้มด้านบนปุ๊บ หยุด โอเค ก็มาลองฟังดู โอเค มากวน ปุ๊บ พอได้คอร์ดได้เสร็จปุ๊บ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะ ติ๊ก เราก็มาเพิ่มท่อนบาร์เพลงกันที่ปุ่มขวามือนะคะ ติ๊ก คลิกเลย คลิกเข้าไปที่คำว่าท่อน A เพิ่มสักประมาณ 40 เนาะ สัก 40 ดู เห็นไหม ก็จะเลื่อนปรับเป็นเพิ่มบาร์ให้เราแหละ แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกที่ไอคอนสีเขียว แล้วไปที่คำว่ารูป เพื่อให้ดนตรีเราเต็มช่องนะคะ ต่อไปเป็น เปียโน โอเค หาคำว่าเปียโน คีย์บอร์ด โอเค คลิกไปที่ Smart Piano นะคะ นี่ ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้แพทจะใช้ที่ Gamer Organ นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เราจะเริ่มอัดเลย คลิก โอเค หยุด คลิกไปปุ่มที่2ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ปุ๊บ เราจะทำการแก้ไขคอร์ดนะคะ คือบางทีเราอัดตัวโน้ตคอร์ดไม่ค่อยตรง เราก็สามารถจัดเรียงได้นะคะ ดับเบิลคลิกที่ไอคอนสีเขียว ไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ เราจะมาแก้ไขตัวโน้ตกัน เพราะว่าบางทีเห็นไหม มันไม่ตรงกัน ไม่ตรงช่องเราก็แค่ทำการเลื่อนนะคะ ให้เขาตรงช่องของเขา ปุ๊บ นี่ คลิกค้างเลยค่ะ แล้วก็ลาก ให้เขาตรงช่องแค่นั้น ถ้ามันไม่ตรงเราก็อัดให้มันเต็มนี่เห็นไหม นี่ไม่เต็มช่องก็เพิ่ม ให้เขาตรงช่องของเขา โน้ตจะไม่ได้เพี้ยนนะคะ ปุ๊บ คลิก ปุ๊บ เดี๋ยวเราลองฟังดู โอเคเนาะ โอเคแล้ว เราก็จะเลื่อนตัวเปียโนเนี่ยมาที่ช่องที่2บาร์ที่5โอเค แล้วก็คลิกคำว่ารูปเหมือนเดิม ต่อไป เป็นเบสเนาะ มาหาคำว่าเบสก่อน ไหนล่ะนี่ Smart Bass เหมือนเดิมนะคะทุกคน มาเรามาเริ่มอัดเบสกันเลย โอเคมาเริ่ม 1 2 3โอเค ลองฟังดู รู้สึกว่าท่อนที่2เมื่อกี้นี่มันเพี้ยนเดี๋ยวอัดใหม่ดีกว่า เราลองใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค คลิกไปที่ปุ่มที่2เหมือนเดิมค่ะปุ๊บ เพื่อกลับ หน้าต่างเราแล้วก็ลองฟังดู โอเค ประมาณนี้นะคะแล้วก็คลิกไปที่คำว่ารูปเหมือนเดิมปุ๊บ ต่อไปเราจะ ไปที่กอง หาคำว่ากอง ปุ๊บ เราก็ไปที่เสียงเพิ่มเติมนี่นะคะ แล้วก็ไปที่808เฟก โอเคเราก็เชื่อมเสียงกระเดื่องกับเสียง นี่นะคะ โอเค เราจะลองเทสดูก่อนเนาะจะได้ไหม โอเค เราจะมาทดลองอัดกันเลยเนาะกดที่ปุ่มสีส้มเหมือนเดิมปุ๊บ โอเค ลองฟังดูค่ะ โอเค คลิกที่หน้าต่างเหมือนเดิมปุ๊บ รู้สึกว่าเสียงเบสมันจะเด่นไป เดี๋ยวเราปรับตัวนี้ลง ปรับเสียงเบสให้มันเบาลงนิดหนึ่ง แล้วเราก็คลิกคำว่ารูปเหมือนเดิม ลองเทส โอเค แต่รู้สึกว่ามันจะต้องมีช่องว่างนิดนึง เดี๋ยวแพทจะขอปรับ เปียโนแป๊บนึง คัดลอกวาง มันจะต้องมีช่องที่ไม่มีเสียง เปียโน ต้องโล่งไปสัก4บาร์ ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ ต่อไปต้องเป็นเสียง โน้ต เราจะคลิกไปที่ปุ่ม เราจะเล่นเป็นตัวโน้ตนะคะ คลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ สีส้ม ขวามือ ปุ๊บ นี่ มาแล้ว วันนี้จะใช้เป็นเสียงแบบเบาๆเนาะ ไม่เอาเสียงแบบ เป่งๆมาก เราไปที่ Alter ปุ๊บ เลื่อนหาคำว่า นี่ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ โอเค เราจะ เบาเสียงลงหน่อย เสียงดังไป โอเค มา เห็นไหม เพลงดูแบบ ดูเท่ขึ้นเลย เพิ่มโน้ตตัวนี้เข้าไปแล้วอ่ะ โอเค จะมาลองอัดดูเนาะ โอเค ได้แล้ว แล้วลองฟังดู โอเค โอเค แล้วก็ มาจัดเรียงใหม่ แล้วก็คลิกคำว่า คัดลอก แล้วก็ วาง ให้เขาต่อกัน แล้วก็ลองฟังดูค่ะ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเบาโอเธอรักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตาย ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีดนตรีเพิ่มเปิดจังหวะหน่อย แล้วคลิกไปที่ปุ่มกลมๆด้านบนนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีให้เรา แพทก็จะขอเข้าไปที่ แพทกดหัวใจไว้นะคะแต่แพทหาซาวเสียงก่อน โอเค มา เดี๋ยวขอปรับนี่แป๊บ ปรับให้มันสั้นลง นี่มันเต็มช่องเกินไป เราจะเอาแค่บาร์เดียว ใช้แค่บาร์เดียวพอ ต้องเคลื่อน รูปให้มันเต็มแค่บาร์เดียวพอ เราจะให้เขาเปิดจังหวะ ตั้งไปตรงนี้ เดี๋ยวเราขอเลื่อนออกหน่อย ให้น้องเขาสั้นลงหน่อย มันยาวไป แต่เบาเสียงตัวนี้ลงด้วย มันดังไปเนาะ ปรับให้เขาสักประมาณ โอเค แล้วเราเพิ่มอีกเสียงหนึ่ง ปุ๊บ เดี๋ยวหาเสียงก่อน เป็นเสียง กลอง จึ๊บ เดินรูปเหมือนเดิม ให้เขาเอาแค่บาร์เดียวพอ เราใช้แค่เสียงสั้นๆเนาะ เราไม่ได้ใช้เสียงยาว ปุ๊บ อันนี้ดังไป เสียงถ้าเสียงตัวเปิดตัวปิดอะดังไปอะมันจะค่อมเสียงจังหวะเข้า มันไม่เพราะเลย รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอธารารัตเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายถ้าลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคเราจะมาเพิ่มจังหวะ นี่ ปุ๊บ นี่เวลาเราบอก ใส่ให้เป็นจังหวะปุ๊บ ตึ๊บ คัดลอกมาวางตรงนี้เพราะเวลาเราปิด วางปุ๊บปุ๊บ เนี่ย แล้วเลื่อนให้เขาตรงช่องก่อนเวลาเราเปลี่ยน ไปท่อนใหม่เขาจะได้ เสียงเพลงดูมีมิติขึ้น จัดเรียงตัวโน้ต ประมาณนี้นะคะเริ่มเลย One two three four อ๋อ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอธารารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอธารารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก เฮ้ยต้องเพิ่มตรงนี้อีกสิ ไม่ตรงไม่ตรง จะเพิ่มตัวนี้มาอีกปุ๊บ เลื่อนตัวนี้มานี่ คำนวณบาร์ผิดชีวิตเปลี่ยน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เอา ทำไมไม่ตรงอีก โอเค ไปขอเพิ่มจัดเรียงตัวโน้ตแป๊บนึง ดูซิมันขาดอะไรไปหน่อย นี่เอาลงสักนิดนึง ให้มันมีแบบ เพลงมันมีแบบเสน่ห์ขึ้นอีกปุ๊บ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง ลอง one รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอเธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉัน เอ๊ะ อันนี้ไม่เข้าแฮะ ลบออก ฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอเธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ตรงท่อนนี่นะ เดี๋ยวดูสิ ตรงท่อนไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเค one two three four อ่ะ มาเริ่มร้องนะ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอเธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอเธอน่ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมายเธอลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน ในคำ ร้องยากแฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะในการทำบีทของเพลงธารารัตน์แบบเบื้องต้นนะคะ ก็ ถือว่า ไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ดีมากนะคะก็ถือว่าเป็นแนวทางกับหลายๆคนนะคะที่กำลังฝึกทำบีทเนาะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย